ต่างๆของหลวงปู่ศรีมหาวิโรสายป่าสายกรรมฐาน มีความสมัครสมานสามัคคีเฮาก็เห็นอยู่ ผู้หน้าก็รักษาระบบผู้หลังก็ จังลงระบบไปตามระบบตัว อันนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นสามัคคีกันจังซี่ ออกจากนี้เพิ่นก็สิมีต่อๆไปมื้อสุดท้ายก็คือมื้อลอยกระทงอยู่วัดป่ากุง วัดป่ากุงของหลวงปู่พุ่นละ สายเฮาก็บ่ต้องบอกอีหยังหลายเพิ่นก็ฮู้ ว่ามัน เป็นระบบระเบียบ ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่กลุ่มนี้เพิ่นก็มาดูแลกันปีนี้รู้สึกว่าได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสมบูรณ์เพิ่นก็อนุเคราะห์ทุกปีชมกับหมู่ปีนี้ได้ทำบุญ เลี้ยงพระนำได้เฮ็ดบุญใหญ่นำก็มีเจ้าภาพกฐินโจรเข้ามา บ่แม่นกฐินมาปล้นเอาเด้กฐินเพิ่งมาได้มื้อวันที่18นี่นะ แล้วก็บุญแล้วได้มาร่วมกันเป็นกฐินสามัคคีคือกันละอาเมื่อ ถวายภัตตาหารแล้วก็จะได้รับพรย่อๆรับพรแล้วญาติโยมก็ออกไปรับประทานอาหารอยู่ทางครัวเด้อเบิ่งกัน ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สัพพโรควินิมุต สัพพสันตาภวาจิโต สัพพเวรมติกันโต นิพุตโต ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง จากออกไปกันไปรับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำอยู่ทางครัวเด้อ
ครับ ช่วงนี้นะครับ พระภิกษุสงฆ์เพิ่นก็ ฉันข้าวนะครับเนาะฉันข้าวบัดนี้ก็ญาติโยม ก็ รับพร้อมเป็นขั้นตอนหนึงแล้วก็ญาติโยมก็ได้กินข้าวกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางเพจทาง TikTok ทาง YouTube นะครับ วัดป่าสโรรักษ์นะครับ อำเภอคูเมือง ตรงเข้ามาด้านทิศตะวันตกบ้านโนนเพกานะครับ ใครอยากมาทำบุญทำได้ยังทันนะครับ <coughs> มาจากหนองแวงพระไรก็ได้ลำเพ็ญชัยก็ได้ครับ หรือมาคูเมืองทางพาดก็ได้ทำมันแพก็ได้หมดนะครับก็มา
ครับออกมาข้างนอกแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารที่หน้าโรงครัวเด้อ ง่ายๆแบบบุฟเฟ่ต์
หมดเดือนนี้นะครับกฐินหมดเดือนนี้นะครับ
อะไร นะครับ เขากินน้ำ กินหนังข้างล่างแล้ว บ่แม่นกินแต่เขาได้กินยาอยู่เด้สมัยสมัยนี้กินยากับเขา นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ค่อยถึงสลายเป็น ก็สิได้ถวาย ทอดกฐินนะครับ หลายสายยาวที่เฮาได้เห็นได้พ้อได้รู้จักกัน ต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้มาเห็นกัน ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมันก็ค่อยได้พ้อกัน ถือว่า
เข้าแล้วว่าพ่อ
หลายสายยาว
เข้ายัง
ก็ค่อยได้มาพบมาพ้อกันก็บ่ได้เคยทำบุญร่วมกันแล้วก็พ้อกันเทื่อ
เข้ายัง เอาหากินหากิน กินข้าวกินข้าวกินน้ำเด้อ
อันนี้เป็นผู้มีศีลหรือว่า
นั่งเลยครับ
เป็นผู้มีศีลหรือว่า
ตามอัธยาศัยนั่งเลย
อย่างนี้ก็บ่มา ลากข้อมาก็บ่มา ผู้มีศีลนี่มาวัดนะครับ ศีลก็บ่ต้องรับกับพายากบ่ต้อง อะไรศีลอยู่ในตัวเราเองอยู่ในขั้นปฏิบัติ ว่าศีลมันไม่เข้ามันเป็นเครื่องต่อเนื่องเครื่องทรงจำ ให้หมู่เฮาบ่หลงบ่ลืมเท่านั้นเอง
มันเก่งคนเก่ง
ผู้ที่ยังบ่ทันได้ ผ้าขาวก็ยังว่างอยู่ยังมีอยู่เด้อ เพราะ ผ้าขาวมาเฮ็ด
เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับผมขอตัวไปกินข้าวกันนะครับ
กฐิน ก็ผ้าขาวเข้าสิได้ฟ้อนผ้ากฐิน เป็นผ้าขาว ครับผ้าขาวก็ยัง